โอ้โใครเนี่ยสวยจังเลยสวยปะล่ะสวยสวยจนอยากจะลวนลามคาสวนเลยจะดีเหรอคะคันกีแล้วหนึ่ง <c oughs> <c oughs> ไม่ใช่คันเพอยากนะย่าบาดสำหรับ <c oughs> ใครที่สงสัยว่าผมทรงนี้ทำอย่างไรมาดามแพมทำเองที่บ้านใช่ไหม <c oughs> เดี๋ยวเรามาดูกันคะ่ะว่าความจริงเป็นยังไงวันนี้เราจะมาเปิดเผยความจริงกันนะคะ ความจริงกำลังจะเปิดเผยเมื่อมาดามแพมมาบอกนะคะดูนี่โอเห็นรังไข่เต็มเลยรังนี่คือฮาฟวิกนะคะที่มาดามแพมใส่แล้วทำเองได้ง่ายๆที่บ้านอันนี้ก็เป็นแฮปีิตสรุปผมจริงอยู่ไหนคะอยู่ข้างในนะคะอ่ะดูและนี่คือความจริงดูฮาฟวิกหันข้างมาสีอีกนิดเดียวหัวร้านแล้วร้าน หลายคนก็สงสัยว่ามาดามแผมค้ามซื้อวิกที่ไหนบางคนเนี่ยบ้านอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเหนถึงกรุงเทพแล้วค่ะอ่าวันนี้เราพาเจ้าของแบรนด์มาเลยค่ะนี่ค่ะเจ๊แผมตอนแรกหลอกกูว่าน้องแผมแต่ตอนนี้เป็นเจ๊แผมเรียบร้อยแล้วนะคะ40แต่แอปว่า2 0หลอกผัวมาตลอดใช่ไหมว่าอายุ2 0ใช่ค่ะมันน้องเฟิร์น28พี่แพมถ้าเกิดว่าใครอยากได้วิกเนี่ยอ่ะเซิร์ชหาเลยค่ะ ชื่อว่าวิกผมครึ่งหัวนะคะคีตรงตัวเลยนะคะวอลแหวนสลีกอไก่เลยนะคะแล้วก็ผมครึ่งหัวติดกันเลยค่ะมาดามแพมผมยาวแล้วทําไมต้องใส่วิกอีกพี่แพมตัวจริงอะผมยาวหรือผมสั้นพี่แพมตัวจริงคือผมสั้นผมสั้นหรอใช่ค่ะแล้วหัวดึงหมดใช่ไหมหัวดึงหมดแล้วนี่ผมปลอมหรออันนี้คือผมปลอมค่ะเธอผมปลอมอะไรของเธอทำไมจะเหมือนจริงอย่างนี้ใช่ไหมคะ อันนี้แพงปะอันนี้หมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทค่ะซึ่งหมายความว่าเป็นผมแท้เป็นผมแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะโอ้ยไม่น่าเลยว่าผมจริงจะแพงจังมึงถอดให้ดูหน่อยนะเพราะอยากเห็นผมอยากเห็นหนังหน้าและหัวจริงเลยใช่ไหมคะปัญหาผมแพมเนียนผมยาวเป็นคนที่เหงื่อเยอะมากผมก็จะคลายตัวเร็วมากพอเหงื่อออกปุ๊บคลายค่ะถ้าใครดูที่ไลฟ์สดที่อีกายมนผมให้แพมไม่เหลือเลยเลยอันนี้ก็ไม่เหลือเลยเลยนะคะ ตายแล้วกูค to ิดว่ากูเป็นอยู่คนเดียวนะคะนี่ก str ็ไม่เหลือใครล่นกันจ้าไม่เหลือยน้ดู้าผมสั้นมีหน้าละหลอกหัวอายุยี่ห้าได้ตั้งนานเพราะอะไรตัดผมั้านตรงนักเรียนใช่ค่ะนะคะเราจะสวยไปด้วยวิกผมครึ่งหน้เราจะสวยกันไปด้วยวิกผมครึ่งหัวซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยที่นําเข้ากันมาสั่งผลิตเลยนะคะบอกว่าให้ตั้งชื่อแบรนด์ว่าวิกเจแพมก็ไม่เชื่อ ก็ตอนนี้ก็เป็นวิกเจ๊แพมแล้วเดี๋ยวจะมีทรงมาดามแพมเข้าไปด้วยนะคะถูกต้องของแพมเนี่ยผมคลายเร็วแล้วของพี่แพมล่ะมีปัญหาอะไรคะของพี่แพมมีปัญหาว่าผมรีบแบนแล้วก็ใช่ไม่มีวอลลุ่มผมแล้วเวลาสระผมนี่ผมร่วงบ่อยมากแล้วร่วงไหมคะประมาณนั้นล่ะค่ะสรุปมีแพ้นะคอีกหน่อยจะทำมาขายด้วยเดี๋ยวจะทำแพ้มาขายนะคะ อ่ะทุกคนดูนี่แพลนกล้องเลยค่ะมีวิคหลากหลาย<ม>แบบ<ผ>ม,มากเราเห็นฟาร,ร์มผมเยอะมากยิ่งกว่าอาจารย์หน่อยเกตดกล้าวนะคะเนี่ยเนี่อันนี้คือผมแท้นะคะใช่ค่ะบอกสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนหนึ่งคือคุณต้องมีหวีนะคะจะมีก็ได้หรือไม่มีก็ได้ กิ๊บดำยางวงอะไรอย่างนี้ก็ต้องมีแล้วใครนะคะที่ผมน้อยๆบางๆเนี่ยนี่นีนนใช้ตัวนี้นะคะไอต,ะะตัวเสริมหัวทุยอ่าเสริมหัวทุยโดยไม่ต้องยีผมแสกก่อนนะคะแล้วฮาร์ปวิกมันใส่ง่ายนะมันใส่ได้ทุกคนนะถ้าอยากใส่หรือไม่อยากใส่ต้นเรื่องของมึง เดี๋ยวแพรมจะแบ่งผมครึ่งหนึ่งนะคะไว้ครึ่งหน้าไว้สําหรับผมจริงและของพี่แพรมเนี่ยก็ทําเช่นเดียวกันใช่ไหมคะนิงใช่ค่ะผมมาดามแพรมยาวนะคะซึ่งอยากให้สาวๆในเพจดูไว้มากๆเลยนะคะว่าคนที่มีผมยาวก็ใส่วิกผมครึ่งหัวได้เนียนๆเหมือนกันนะคะไม่อีกที่ฉันผมยาวแต่ฉันบางทีก็อยากจะผมสั้นไงเออแล้วก็จะมัดผมไว้หนึ่งปมก่อนของแพรมเนี่ยผมยาวแพรมจะเก็บอย่างนี้ แล้วหัวเราก็จะถุยทำไมไม่ใช้ยางสีดำคะถ้าใช้ยางสีดำแล้วมึงจะมองไม่เห็นกันนะคะ <c oughs> นี่อย่างนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นค่ะบิดค่ะแล้วก็ม้วนเป็นก้อนหอยอย่างนี้ใช้กิปบดำค่ะเน็ตเป็นเทคนิคที่ง่ายมากมา,มาคือเราสรุปมาให้ทุกคนดูแบบง่ายๆแฟนคลับเราก็ไม่ใช่ว่าจะฉลาดทุกคน <c oughs> สวยง่ายใส่สบายส่เมียนสำคัญใส่แล้วสวยเลยค่ทรงไหนขายดีสุดคะอินี่เหรอใช่อินี่แหละอินี่ขายดีสุดคือทรงหน้าหวานทรงหน้าหวานนะคะหน้าก็หวานนะทุกคนคะดูนะเหมือนผมแท้มากเป็นผมแท้ที่สุขภาพดีแม้ว่าหนังเราจะเปื่อยแค่ไหนพี่แพมมีผมกี่สีเนี่ยทำไมในเจ็ดสี เยอะกว่าลุงพี่แพมใส่ใส่กระดองนี่เพื่ออะไรอ่ะอันนี้ใส่เพื่อยกให้ผมมันดูทุยขึ้นโดยที่เราไม่ต้องยีผมค่ะถ้าเราถอดออกมันก็จะเป็นแค่ตัวนี้นะคะแล้วเราก็เสียบลงตรงกลางแล้วก็ก้มให้ดูนี่คือมันไม่หลุดนะคะขอใช้ได้ไหมได้ค่ะจะทาให้ผมเรานุนขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะนูนกว่านี้ก็ดามแพมแล้วนะคะของพี่แพมจะแสกกลางนะคะแ้วขอยีนิดนึงขอเดินหน้าใหญ่เดินหน้าใหญ่ <laughs> ใหญ่ด้วยป้าโอ้ยใหญ่ช้นานแล้วแคมก็จะเก็บผมไปอย่างนี้เวลาใส่ผมมันก็จะได้ง่ายนะคะท่านผู้ชมขามแล้วก็ติดกิ๊บโฟกัสดูที่มาดามแคมไว้นะคะสาวๆเพราะว่าเป็นเทคนิคที่ง่ายมากเจ๊ทำไมเจ๊สวยเร็วจังเลย วยมากถ้าเกิดว่าอยากให้มันอยู่ทรงนานๆเราก็ฉีดสเปรย์อันนี้ของแพมนะแต่ของพี่แพมไม่ต้องฉีดสเปรย์เลยค่ะไม่ต้องฉีดสเปรย์เลยค่ะถ้าสมมุติว่าเรามีกิฟต์เพชรอันนึงเราพร้อมออกงานได้เลยค่ะโอ้มันหมาที่สูกเลยน่ารักเป็นหมาที่สู่เจ๊ ที่บอกหน่อยสิไหมร้านเราเนี่ยคุณภาพดีกว่าร้านอื่นยังไงอะจริงๆแล้วไหมเราเนี่ยเลือกมาจาก10โรงงานเหลือ3โรงงานแล้วสุดท้ายเรา <ทำ S 2> พึ่งทำไมมันติดโควิดกันหรือแล้วมันปิดหรอโรงงานมันมีเยอะมากนะคะแล้วเราต้องไปดูเกรดของไหมเขาก็เคลมว,ว่าของเขาพรีเมียมกันหมดแต่นี่เร <ไป S 2> ดูเองเลยหรอไปดูเองเลยค่ะบินไปจีนปีละสองครั้งก่อนโควิดมานะว่างหรออหูต้องว่างอันนี้เราเตรียมผมเสร็จแล้วนะคะอื ดูสิจะสวยเท่ากับอีพี่แพมไหมอืม,อมเออ,อมากตังไม่ไหวผมยาวก็วใส่ให้สั้นได้จ,จึงมากๆอู้จึงมากอะแม่เออก็สมควรที่จะขายดียังไงสวยใช่ง่ายกับชีวิตไหมคะแล้วอย่างนี้<ห>นสาวๆต้องใช้นะสวยอะแล้วดูเด็กมากเลยอะทุกคนขาเอาดู ทรงแรกมาแล้วค่ะถ้าเราอยากให้เขามีวอลลุ่มขึ้นอย่างของมาดามแพมอ่ะมีวอลลุ่มยกขึ้นไปอีก2เท่าใช่ไหมคะของแพมนี่จะเป็นแบบเดินชอปปิ้งเบาๆได้เจ๊เจ๊เจ๊ค่ะหนูรู้แล้วหนูอยากให้บานอย่างเงี้ยเจ๊อ๋อทุกคนขาใครอยากให้บานนะคะยัดเข้าไปอีกอันนึงค่ะเออเอาดูดิสวยเลยนั่งยีเลยเนี่ยโอ้เลิศค่ะอตัวเสริมผมทุยนี่ลดก้าจริงเลิเลิศเลิ เพิ่อบนรุ่มสําหรับคนที่คำหมกตอบไงวันนี้แพรยอมแพ้มาดามแพรนะคะยอมตั้งแต่มาถึงแล้วนะคะเพราะว่า,าใใวราอคูตั้งแต่่ <c oughs> ายตอเยันห้าโมงเย็นนะคะเฮ <c oughs> <c oughs> ้ยกูใส่แล้วเนียนมากคือเป๊ะมากอัเจ๊คือเพอร์เฟคม,มันเพอร์เฟคมากแล้วก็ง่ายมากกับชีวิตนะคะตอนเช้าเช้ารีบเร่งรีบอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเปลี่ยนทรงได้นะคะมีที่คาดผมอย่างเงี้ยแล้วก็คาดเก๋ๆได้นะคุณลดมากอับเจ๊ไม่ต้องไปนั่งใดให้ใหผมเสีย <c oughs> อ่าคือสวยนะน้องนะอิทิปตกกระป๋องไปเลยอิทิปไม่ต้องมานั่งไดวอลลุ่มนะจ๊ะคือความสวยนะน้องนะพี่แล้วทรงอย่างนี้เนี่ยอันแพงปะ980าบาทค่ะเ8 0าร้บาทถือว่าถูกนะเทคมากรุงเทพนี่เท่าไหร่แล้วสั่งออนไลน์สั่งไปเลยโอ้นี่อินบ็อกเพจเลยค่ะวิกผมรึ่งหัวนี่นี่ดูนี่เหมือนน้ำพริกตาแม่ปนอมมีอันนี้ดู นะคะ,อะตอนนี้เราก็เปลี่ยนทรงผมกันแล้วนะคะเจฟแพมเนี่ยใส่ทรงอะไรคะดัดวีทูราค่ะดัดวีทูรานะคะ <But> ของมาดามแพมเนี่ยเรียกว่าทรงดัดจริกน <c oughs> <c oughs> ะคะ <c oughs> เดี๋ยวให้ดูผมข้างหลัง <c oughs> อต่อไปทรงนี้คือดัดลอนฟุ้งฟิ้งเราจะเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อทรงมาดามแคมนะคะเพราะว่าใส่ยังไงให้เหมือนหางมา <c oughs> ะะดูคุณภาพผมนะคะอันนี้คือทรงเดียวกับเจ๊แพมใช่ไหมใช่ค่ะวราคือมันลดมากนะคะผมเนี่ยมันมีหลายเกรดนะคะเกรดดีเกรดที่แบบว่าตํำเพงแบบว่าเงาเงาอะไรางเงี้ยอันละ60บาทตามไดโซอ,อะไรเงี้ยใส่แล้วตีให้ตายก็โปะแตกติดตามได้ในเพจวิกผมครึ่งหัวเลยนะคะใช่วิกผมครึ่งหัวนะคะไม่ต้องถามกูอีกนะคะซื้อที่ไหนถ้าบอกบุญไหนใคร ซื้อที่ร้านวิกครึ่งหัวนะคะในแฟนเพจเท่านั้นนะคะซื้อกับเจ๊แพมนะคะใครที่ดูคลิปของมาดามแพมวันนี้นะคะทาจะลดให้จาก980เหลือ890บาทค่ะลดต้องร้อย <100 S 1> นี่นะนเฮ้เย,ยคุณขาคือดูดีมากอะแล้วมันใส่สบายกว่าที่แบบว่าเป็นกิ๊บหนีบหนีบอะใช่ซึ่งมันไม่ล้างหนังหัวแต่ว่าล้างหนังไหมก็ไม่รู้เฮ้ยคือมันสบายคือใส่แล้วมันเหมือนผมจริงอะ แล้วเราก็ปล่อยพลิ้ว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 มากเลยย่าเจ๊ของเจ๊ปกติเจ๊ดูแลสายยังไงจริงๆแล้วถ้าใส่สักประมาณแบบหนึ่งอาทิตย์กับบ้านวิกแล้วก็พึ่งแดดไว้เพื่อให้รู้สึกว่ามันสะอาดโดนแสงไม่ได้มันหมอ๋อก็คือฆ่าเชื้อนั่นเองนะคะด้วยแสงแดดธรรมชาติด้วยแสงแดดธรรมชาติแล้วถ้าซักล่ะซักด้วยแชมพูนะคะแล้วก็แช่ด้วยน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะมันจะได้นุ่มได้แล้วหวีนะคะไม่ควรใช้หวีซี่ทีๆแบบนี้หวีนะคะ รบกวนใช้หวีอย่างนี้นะเธอหวีฟันเหล็ก<ท>ใช่ไหมะะท,ที่เพจมีขายอาที่เพจก็ขายนะคะไม่มีแถมนะคะ ขายค่ะมัน้องกู้เลขค่ะแล้วแต่และทรงราคาเท่ากันไหมอะค่ะจริงๆปกติทุกทรงที่ร้านจําง่ายคือ980ใครที่ดูแต่คลิปของมาด,ดามแพมวันนี้ได้890ค่ะ890คะ่าส่งเท่าไหร่ค่าส่งส่งฟรีเลยค่ะส่งฟรีไปเลยจ้าเพราะค่าส่งก็เกือบเป็นร้อยั้น,นะใส่ถุงหรือใส่กล่องส่งค่ะ <S <S บางคนซีเรียสนะนนคนนี้เรื่องมากไม่ไม่ใช่ซีเรียสเรื่องมาก เราจะมีถุงกระดาษข้างในที่ใส่วิกก่อนแล้วค่อยแพ็คใส่ซองกระดาษอีกทีหนึ่งอ่นทางเพจเนี่ยมีวิกผมแท้ขายด้วยใช่ค่ะซึ่งนี่ก็คืออันนี้อันนี้คือวิกผมแท้นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยสามารถดัดได้ยืดได้เปลี่ยนทรงได้ทําสีได้นะคะทางร้านเนี่ยมีสีให้เลือกใช่ไหมคะมีสีให้เลือกค่ะมีสีให้เลือกตอนนี้ถ้าเป็นสีเบสิกก็จะมีดําธรรมชาติน้ําตาลช็อกโกแลตอ่าเดี๋ยวโชว์สีดำอ่าทรงเดียวกับมาดมแพมเลยค่ะอ่าซึ่งทางร้านเนี่ยเขายืดแล้วก็ทำสปาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะบางทีเนี่ย คนหยิกปลายงอมันเด้งๆแถมว่ามันนิ่มมากทางร้านเนี่ยหอมมาก<อ>เลย,ยนะคะแล้ววิกผมเนี่ยไม่ใช่วิกผมยัดไส้นะคะสั้นบ้างยาวบ้างอันนี้เขาสไลด์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ,คะไม่ได้ทื่อๆบางทีเนี่ยเอาผมยาวเนี่ยมาไว้แค่ท้ายทอยผมสั้นอะเอาไว้แค่ตรงนี้เ <c oughs> ขาเ <c oughs> รียกผมยัดไส้นะคะอันนี้คือผมแท้เลยนะคะ <c oughs> คอนเฟิร์มเลยนะคะเพราะมีงอกแถมมาด้วยเราไม่รู้จะแถมอะไรให้ลูกค้า <c oughs> ไม่ เพราะอันนี้ผมแท้เหมือนกับผมที่เราใช้ต่อแหละแต่ว่าเขามาทอเป็นวิกเครึ่องหัวซึ่งใส่ง่ายขึ้นนะคะเราก็จะมาลองใช้ผมจริงกันนะครับอยู่ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะแม้เราตายไปแล้วผมก็ยังอยู่นะคะอายุการใช้อายุการใช้งาน3ปีเออ3ปี4ปีอะไรก็ว่าไปนะคะจนกว่ามันจะพังนั่นแหละซึ่งหมายความว่ามาดามแพนตายไปแล้วซีลิโคนก็ยังอยู่ผมเองก็ยังอยู่เช่นเดียวกันนะถ้าเกิดว่าหนูใส่วิกบ่อยๆอย่างเงี้ยหนูจะมี ปัญหาว่าเออผมร่วงอาบร้อนอะไรอย่างเงี้ย <c oughs> เออเรามีวิธีช่วยไหมอ่ะมีค่ะจริงๆแล้วเร็วๆนี้นะคะสําหรับ <c oughs> สาวๆที่ชอบใส่วิกนะมาดามแพมที่แพรมเองมีตัวเซวาโอ้แฮร์โทนิกนะคะซึ่งกําลังจะนําออกมาเป็นตัวช่วยให้กับลูกค้าช่วยให้รากผมแข็งแรงขึ้นใส่วิกแล้วผมไม่ร่วง <c oughs> มันเหมือนเป็นสเปรย์หรือเป็นอะไรคะมันจะเป็นแฮร์โทนิกเป็นน้ําสีแดงๆนะคะฉีดเป็นสเปรย์ลงไปหนังหัวแล้วเราก็ขยี้ขยี้ทำให้รากผมเราแข็งแรงมีเคล ตินแล้วอลลาเลเจนด้วยอ่าแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาใส่วิกผมแท้แล้วเหมือนผมจริงเนี่ยหูยคือปังมากอ้ะเจผมนิ่มมากผู้ชายดึงก็ไม่หลุดอ้ะเจอ่ะซ้อมดสิผมสุขภาพดีอี่เนี่ยนี่บางคนถามใส่วิกแล้วมันจะหลุดไหมระหว่างวันดึงเห็นถึงความสะเทือนไหมล่ะดึงขนาดนี้ หลุดปะล่ะติดหนังหัวซะขนาดนี้แน่นเป๊ะอ่ะดูนะคะ โอ้สันซิลต้องเข้าแล้วแหละีะ้อันนี้คือผมแท้นะคะซึ่งในเพจก็มีขายเช่นเดียวกันนะคะ,ะเป็นเพจชื่อว่าวิกผมแท้ครึ่งหัวค่ะ,ะซึ่งวิธีการดูแลใหมเนี่ยเราจะใช้อะไรบ้างเจออันนี้นะคะก็ะกคือผมนะคะหวีหวีวสําหรับวิกซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นหวีลวดนะคะซึ่งไม่ก่อเกิดไฟฟ้าสถิตถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ยมันกระชากผมมันล้างผมทําให้ผมเสียจะได้ดูแลผมเราจะได้อยู่ ได้นานนะคะอันนี้เนี่ยอายุการใช้งานได้ประมาณกี่ปีคะจริงๆมีคนเคยเป็นลูกค้าที่โทรเข้ามาบอกว่าหนึ่งปีวิ๊กเดียวจากที่<อ>ผมดัดนะคะ<ห>เสร็จแล้วเขาไปหนีบให้ตรงหนีบให้ตรงเสร็จแล้วตัดให้สั้นขึ้นเรื่อยๆอนั่นคือการใช้งานแรใช้หนีบให้ตรงเนี่ยแนะนําว่าเครื่องหนีบก็ได้นะใช่แล้วลว่าจะกีเจ๊แพเพึ่งรู้กูใช้อะไรรู้ปะ เราลีดไอนาอบพอนไปเลยค่ะแล้วรูดค่ะเดี๋ยวมันก็ตรงนะคะเจแล้วอย่างนี้มีขายปะที่เพจเมีขายค่ะเป็นเซตหนึ่งเซตละ300บาทดูแลว <edi kita> yes ิกอ๋ออันนี้เซตดูแลวิกนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยฉีดบริเวณปลายผมที่ว่าพันกันนะคะซึ่งหลายคนเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องผมพันกันที่ท้ายทอย ถูกไหมพอกลับบ้านปุ๊บเนี่ยฉีดๆหน่อยแล้วที่สําคัญเนี่ยมันดับกลิ่นได้ด้วยนะคะก็ไปตามหาซื้อได้นะวิกครึ่งหัวายเจ๊แพมอยากจะให้ดูจริงๆเมื่อกี้แพรใส่อันนี้อันนี้แล้วนี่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 มีผมสั้นด้วยมีผมสั้นด้วยทรงหนูหินจะเปลี่ยนทรงหนูหินให้ดูนะใครไม่อยากตัดผมสั้นก็นี่เลยค่ะ บ๊อบเลยค่ะบ๊อบเกาหลีโห้ยคุณลดนัคขึ้นหัวเก็บหมอดอย่างเงี้ยแล้วใส่เนี่ยเป็นผมบ๊อบเลยอันนี้ชื่อทรงอะไรนะคะบอ๊บอบเกาหลีค่ะทรงบ๊อบเกาหลีนะคะชื่อน้องคันแตยฮีก็เข้าละหนึ่งนะคะคันแตยฮีนะคะ <look> นักเรียนสาวกระโปรงเหียนมากเลยแม่คืนลดที่สุดนะคะอันนี้เขาเรียกว่าฮาร์ฟวิกนะคะแต่ถ้าเกิดชื่อเพจเนี่ยชื่อว่าเพจวิมผมคือ <ผม S 2> หัว,น,หวนะคะก็ะลองไปซื้อไปตามหากันดูนะครับเราแนะนําร้านแล้วนะคะอย่าพูดเลยค่ะว่ามาดามแพมห่วหวงวิชาห่วงรุ่นหว่วงนี้เราไม่ห่วงนะคะกูบอกที่จัดจำหน่ายแล้ว จะแหกไปซื้อเองก็เรื่องของมึงนะคะอยู่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะคะติดต่อทางเพจได้มั้ยคะอ่าพอติดต่อไปซื้อไม่ได้ไม่เห็นสวยมึงของมาดามแพมแต่เรารับประกันค่ะร้านนี้ค่ะฮาวิกครึ่งหัวเอ้ยอะไรนะวิกครึ่งหัววิกครึ่งหัวนะคะอ่าถามก่อนนะเจ้าของร้านอ่ะชื่อแพมหรือเปล่านะคะถ้าไม่ชื่อแพมเนี่ยมึงอยากซื้อนะคะ มาดามแผมการันตีให้เจ๊แผมเออเจ๊แพมกับมาดามแผมนะคะควันนี้เนี่ยเราก็ได้รู้กันแล้วนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเดี๋ยวแผมก็จะหาทําเอามาใส่เรื่อยๆนะคะถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ติดต่อเลยค่ะฮาร์วิคเจ๊แพมนะคะขอบคุณค่ะนะคะอย่าลืมค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ด้วยนะคะให้ไปซื้อใส่กันจะได้สวยเหมือนมาดามแผมเพราะมาดามแผมสวยได้คุณก็ต้องสวยได้และเจ๊แพมสวยได้คุณก็ต้องสวยได้นะคะ